ซีรีส์ Bridgerton นะคะก็นับว่าเป็นซีรีส์มาแรงใน Netflix เมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนภาพของสังคมแบบปิตาธิปไตยหรือว่าชายเป็นใหญ่ค่ะ The People Story Daphne Bridgerton บาดแผลจากปิตาธิปไตยใน Bridgerton โดยธัญญารัตน์ โคตรวันทา Bridgerton เป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายของจูเลีย ควินนะคะ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของ ดาฟนี่ บริดเจอร์ตัน ซึ่งเป็นเพชรน้ำหนึ่งในยุครีเจนซี่ของอังกฤษหรือประมาณ สองร้อย กว่าปีที่แล้วค่ะโดยซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เขาก็นำมาจากประวัติศาสตร์ด้วย แล้วก็มีกลิ่นอายของวัฒนธรรมใหม่ๆในยุคปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าที่ปรับให้ทันสมัยขึ้น หรือใช้เพลงในยุคปัจจุบันไปเป็นเพลงบรรเลงในงานเต้นรำต่างๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการเหยียดสีผิวอะไรในเรื่องนี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่นับว่าเป็นปมปัญหาของทุกตัวละครในเรื่องนะคะ แล้วก็สะท้อนภาพที่เห็นได้อย่างชัดเจน นั่นก็คือการมีค่านิยมหรือว่าสังคมที่เป็นระบอบแบบปิตาธิปไตยหรือว่าชายเป็นใหญ่นั่นเองค่ะซึ่งคำว่าชายเป็นใหญ่ในที่นี้นะคะ หมายถึงว่ามีการตั้งกฎให้ผู้ชายเนี่ยมีสิทธิ์มีอำนาจในเรื่องทรัพย์สินแล้วก็การตัดสินใจต่างๆ ส่วนผู้หญิงเนี่ยมีหน้าที่แค่แต่งงานแล้วก็มีลูก ถ้าใครที่เป็นโสดเนี่ยเรียกได้ว่าขาดความมั่นคงในชีวิตไปเลย เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของตัวเอง แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงใดๆเลยค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็สะท้อนผ่านเรื่องราวทั้งหมดของตัวละครที่เราจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะก็คือเสียงตะโกนอันเงียบงันของสตรีค่ะ อย่างแรกเลยก็คือดาฟนี่เนี่ยเขาก็เป็นผู้หญิงที่ตามขนบเลยนะคะ เป็นผู้หญิงที่สวยมากๆ เป็นเพชรน้ำหนึ่งของที่นั่นเลย เราก็อยากจะแต่งงานมีลูก ซึ่งก็ดูโชคดีมากๆที่ตรงตามขนบทุกอย่างใช่ไหมคะ แต่ว่าเธอก็ยังไม่มีสิทธิ์นะคะที่จะเลือกคนที่ตัวเองรักได้ เพราะว่าพี่ชายเนี่ยเป็นคนจัดแจงให้ทุกอย่าง แต่ปรากฏว่าคนที่พี่ชายเลือกนะคะ นั่นก็คือลอร์ดเบอร์บรูคเนี่ยเขาเหมือนกับว่าคุกคามดาฟนี่ตั้งแต่ตอนแรกเจอเลย ไม่ว่าจะเป็นทางการกระทำคำพูดต่างๆ แต่ว่าดาฟนี่เนี่ยไม่กล้าบอกพี่ชายค่ะ เพราะว่าแม่สอนไว้ตลอดว่าเออเสียงของผู้หญิงมันไม่ดังเท่าเสียงของผู้ชายหรอกนะ เขาไม่ฟังเขาไม่เชื่อเราหรอก เขาก็เลยไม่กล้าบอกพี่ค่ะ แต่ว่าณตอนนั้นนะคะไซมอนที่เป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาเลย ก็มาช่วยดาฟนี่แล้วก็บอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าลอร์ดเบอร์บรูคทำแบบนี้กับน้องสาวเธอ แล้วพี่ชายของเขาเนี่ยก็เชื่อไซมอนโดยที่ยังไม่ได้ถามน้องสาวด้วยซ้ำค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นภาพสะท้อนหนึ่งที่ทำให้เหมือนกับความกล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงออกเนี่ยมันก็กระทบกับตัวของดาฟนี่เองนะคะ และไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะคะ แม้แต่พี่ชายเขาเองเนี่ยก็ไปตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ แต่กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้ perfect แล้วก็คู่ควรกับเขานะคะ ก็เลยทำให้เกิดเป็นความรักในความลับค่ะ พี่ชายของดาฟนี่เนี่ยก็เลยต้องเหมือนแยกทางกับผู้หญิงคนนั้นก็สร้างความเจ็บปวดแล้วก็บาดแผลให้กับเขาเหมือนกันค่ะอย่างที่สองนะคะในเรื่องนี้เห็นได้ชัดเลยก็คือคำว่าเพศศึกษากลายเป็นเรื่องน่าอายสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็คือคุณแม่กับลูกเนี่ยเขาจะไม่คุยกันเรื่องนี้เลย แม่ก็ปล่อยให้ลูกแต่งงานไปโดยที่ดาฟนี่เนี่ยไม่เคยรู้เรื่องราวพวกนี้เลย เพราะเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่เหมาะสมนะที่มันจะมาพูดอะไรแบบนี้ ทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจำเป็นในชีวิตใช่ไหมคะ ก็เลยกลายเป็นว่าดาฟนี่ไม่รู้แม้กระทั่งว่าลูกเกิดมาได้ยังไงค่ะ ทีนี้มันมีปมอย่างหนึ่งนะคะที่สองคนนี้ไซมอนกับดาฟนี่เนี่ยพระเอกนางเอกแต่งงานกัน แล้วไซมอนเขาไม่อยากมีลูก แต่ว่าดาฟนี่ก็เข้าใจว่าไซมอนเนี่ยมีลูกไม่ได้ แล้วเขาก็เหมือนไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปถามคนใช้ว่าเออแล้วสรุปมนุษย์เนี่ยทำยังไงถึงจะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกลายเป็นว่าดาฟนี่ก็ค้นพบว่าเหมือนไซมอนหลอกเขาบอกว่าเอ้ยเรามีลูกไม่ได้ ทั้งที่จริง ๆ แล้วเขาเนี่ยไม่ได้อยากมีลูกค่ะ กลายเป็นว่าสองคนนี้ทะเลาะกัน แล้วก็นำไปสู่ปัญหาหนึ่งที่ดาฟนี่ก็เหมือนแค้นใจแล้วไม่ยอม กลายเป็นฉากหนึ่งที่หลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่า ผู้หญิงคนนี้เนี่ยขืนใจผู้ชายเพื่อที่จะมีลูกหรือเปล่านะคะ ก็เป็นเหมือนผลกระทบที่เกิดขึ้นจากกรอบของสังคมที่มันลึกลงมาถึงความสัมพันธ์ในระดับบุคคลเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของความรักที่กลายเป็นเรื่องซับซ้อนเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าดาฟนี่กับไซมอนเนี่ยนะคะ เจอกันในสภาวะปกติแล้วไม่ได้มีกรอบมาครอบว่าผู้ชายต้องเป็นแบบนี้ผู้หญิงต้องเป็นแบบนี้ ทั้งคู่ก็อาจจะแค่เดินมาบอกรักกัน แล้วก็เข้าสู่ประตูวิวาห์เรียบร้อย แต่สุดท้ายนะคะ กว่าจะมาถึงฉากนี้ได้เนี่ยก็ผ่านหลายบาดแผลมาเลย เพราะว่าไซมอนนะคะเขาไม่เคยแสดงออกว่ารักดาฟนี่เลย แต่ที่สองคนนี้ได้แต่งงานกันเพราะว่าเหมือนอยู่สองต่อสองแล้วมันมีคนมาเห็นแล้วบอกว่าเอ้ยมันไม่เหมาะสมก็เลยต้องแต่งงานกันค่ะ กลายเป็นว่าดาฟนี่ก็เข้าใจว่าไซมอนต้องแต่งงานเพราะความจำเป็นแน่เลย แถมไม่อยากมีลูกกับตัวเองอีกต่างหาก แต่ปมปัญหาจริงๆนะคะ ก็คือตอนเด็กๆของไซมอนนะคะเขาเป็นลูกของตระกูลยิ่งใหญ่เลย แล้วเขาเกิดมาเป็นเด็กที่ไม่สามารถพูดได้ค่ะ แต่กรอบของสังคมบอกว่าหนึ่งผู้ชายต้องเข้มแข็งผู้ชายต้องมีความรู้เป็นผู้นำต้องเก่งทุกอย่าง perfect ค่ะ เจ้ากรอบตรงนี้นะคะ ที่เขียนไว้ให้ผู้ชายต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น คุณพ่อของเขาก็เลยไม่ยอมรับลูกค่ะ แล้วก็เกลียดลูกตัวเองมากๆ แสดงออกอย่างชัดเจนส่งไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าไม่อยากเห็นหน้าลูกเลย กลายเป็นปมปัญหาในใจไซมอนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับความรักทุกรูปแบบค่ะ เขาอยู่กับดาฟนี่เองเขาก็เลยเหมือนแบบสาบานตัวเองไว้ว่าเออเราจะไม่มีลูกเหมือนไม่สนใจเรื่องความรักเราไม่ควรค่ากับความรักเลย ซึ่งกว่ามันจะมาถึงตอนนี้นะคะ ทั้งดาฟนี่แล้วก็ไซมอนเนี่ยก็เจ็บปวดแล้วก็ร้องไห้ไปหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นดาฟนี่ไซมอนหรือใครก็ตามนะคะ การที่เราเป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่ได้ทำให้คนอื่นๆเดือดร้อน มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่อย่างใด แต่กรอบของสังคมขีดไว้แบบนั้น ก็เลยสร้างรอยแผลแล้วก็ความเจ็บปวดให้กับผู้คนได้ค่ะ โดยตอนสุดท้ายนะคะดาฟนี่ก็ได้พูดกับไซมอนว่า แค่เพราะว่าบางสิ่งไม่สมบูรณ์แบบไม่ได้แปลว่าไม่คู่ควรกับความรักค่ะ แม้ตอนสุดท้ายทั้งคู่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วก็จบอย่างสวยงามนะคะ แต่ในเงื่อนไขนี้นะว่าดาฟนี่เนี่ยโชคดี เพราะหนึ่งเลยเธอเป็นคนที่ตรงตามขนบทั้งความสวยงาม แล้วก็ความต้องการที่จะอยากแต่งงานมีลูก แล้วก็ดันได้เจอกับผู้ชายที่ตัวเองรัก แล้วก็มียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่ง แต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงล่ะคะ คนที่ไม่ได้มีเงื่อนไขชีวิตแบบดาฟนี่ไม่ได้โชคดีแบบเธอคนนี้ บาดแผลทั้งหมดอาจจะไม่สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ก็ได้ค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ Bridgerton เลยเป็นการสะท้อนภาพของสังคมที่มีความงดงามแล้วก็เป็นระเบียบเพียงภายนอก แต่กลับสร้างปัญหาแล้วก็บาดแผลที่ลึกลงไปในจิตใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนหรือว่าช่วงวัยไหนก็ตามค่ะ ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้คนและเหตุการณ์ทั่วโลกได้ในทุกช่องทางของ The People สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ